สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับก็ได้มาที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ ชื่อว่าบ่อตกกุ้งลุ่มน้ำปราจีน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เกิดข้อผิดพลาดก็คือให้ลูกสาวเป็นคนถ่ายครับ นี้ลูกสาวก็คิดว่าถ่ายเฉพาะตอนที่ได้ตัวกุ้งครับ ก็เลยได้แค่ภาพตอนที่ได้ตัวกุ้งมาเท่านั้นเอง ก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่คลิปนี้อาจจะไม่มีอาการของทุ่นที่เราดูกันทุกคลิปนี้นะครับ เป็นบ่อที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับบ่อนี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีนี่นะครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกพอมีอาการผมก็ยกคันขึ้นมาชั่งครับ แล้วก็ทำการวัดนะครับ ก็ได้ตัวแรกขึ้นมาครับ วันนี้นะครับผมใช้ชุดตกทุ่นโปเกมอนครับ เป็นลูกกลมๆเล็กๆ พร้อมกับเบ็ดเซเว่นมีเงี้ยงครับ ตัวนี้มีเงี้ยงนิดหนึ่งครับ ตัวเล็กๆ ก็ใช้กับกุ้งใหญ่ได้ เรามาดูผลงานนะครับ นี่ครับ กุ้งไซส์ใหญ่มากครับ ที่บ่อนี้ กุ้งไซส์ใหญ่มากนี่ครับ เบ็ดเซเว่นตัวนี้ติดกลีขึ้นมาครับ นี่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอาครับ นี่ครับ ตัวต่อไปครับ เต็มปากครับ โอ้โห เสียดายลูกสาวไม่ได้ถ่ายจังหวะในการวัดให้นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับ นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เสียดายจังหวะการถ่ายนะครับ ก็เอาผลงานมาให้ดูนี่ครับ ครบชั่วโมงครับ ได้กุ้งเยอะพอสมควร ถือว่าได้เยอะมากนะครับ 1 ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นกุ้งที่ใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับที่บ่อตกกุ้งลุ่มน้ำปราจีน และก่อนกลับครับผมก็มอบเบ็ดตั้งให้กับสมาชิกทุกคนที่มาตกในวันนี้นะครับ พี่ๆหลายท่านก็รู้จักผมในคลิปนั่นแหละครับ ในคลิปใน YouTube ก็ดีใจครับ ผลงานวันนี้ได้เอามาแจกจ่ายให้กับชาวปราจีนบุรี ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปสั้นๆในวันนี้ สนใจสินค้าครูเอโทร 095-669-2971 สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ